สวัสดีครับพบกันแล้วช่องบ่าวหน่องคนโคราชมื้อนี้พามากินแกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มครับผม ของแซ่บอะจักหน่อยเนาะครับแกงอีกคือรอบขายบ่ได้กับแจ่วครับพอได้จำ อืมพี่น้องเอ้ย อืม แกงมาใหม่ๆคือเก่าเลยครับผม ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง โอ้ อืม อืม โอ้ แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อืม อืม กินอยู่ข้างคอกงัวคือเก่านะครับพี่น้อง แบ่งหญ้า ข้างคอกงัวครับผม อืมพี่น้อง ทำยังไง อืม อืม แต่มันมันแสบพอสนุกพี่น้อง อืม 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 น้องไม่สมกับว่าเพชรแล้ว แกงฮวกกับเพชรน้ำกันครับ อืม ต้องเปลี่ยนต้องหอนใส่กันนะพี่น้อง อืม จังสินะพี่น้อง มี เอฟ ซี มันถามว่าเป็นหยังเป็นกินเขาก็ต้องซิดข้าง <laughs> พี่น้อง อันกินตรงๆผมว่ามันเข่าปากมันมันหน่อยมันเหี่ยวอะนะ มันบ่ได้จังหวะเนาะ อันเอาสินี่ก็ยังไม่ได้จังหวะเลย มาเด้อพี่น้อง มันจะจับน้ำบ่าวน้อง ทำยังไง หน่อไม้ส้ม เพิ่นเฮ็ดเองนะครับพ่อกับแม่แม่เพิ่นเฮ็ดเอง แต่ว่าฮวกเนี่ยเพิ่นมาขายคือเก่าล่ะครับ อืม เนี่ยนะครับ มื้อมา โลละร้อยสิบบาท มื้อนี้โลละร้อยละพี่น้อง อืม แต่ว่าฮวกมันก็ออกขาแล้วมันก็เลยหลุดของมัน อืม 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 อืมแซ่บครับพี่น้อง สดข้าวเดียวหมด เป็นยังไงเนาะพี่น้อง แซ่บน้ำบ่าวหน่องบ่ บ่าวหน่องพามากิน แกงหน่อไม้ส้มใส่ฮวกครับผมแซ่บๆเลยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหน่องกินอิ่มแล้วกินหมดแล้วครับผม บ่าวหน่องสิขอลาไปก่อนเด้อกันพี่น้องเบิ่งแล้วบ่าวหน่องกินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินสะดวกกินมุมมามบ่าวหน่องก็ยกมือสิบนิ้วขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิขอลาไปก่อนไว้พ้อกันในเมนูถัดไปพี่น้องที่รับชมมากก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้คู่สู่คนครับมื้อนี้สวัสดีครับ